ปั่นเพื่อน้องท่องคีรีวง Season2 อย่าซื้อแต่เสื้อนะครับ วันปั่นมาปั่นด้วยกัน 19 พฤษภาคมครับ เจอกันครับ
วันนี้เรามายืนบนสะพานคีรีวงศ์แห่งนี้ เป็นจุดเช็คอินสำคัญในกิจกรรมปั่นเพื่อน้องท่องคีรีวง Season2 ก็ด้วยชมรมจักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราช ชมรมจักรยานเสือเฮฮาทุ่งสง โรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสง เซ็นทรัลนครศรีธรรมราช การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครศรีธรรมราช สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการปั่นเพื่อน้องท่องคีรีวง Season2 รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย เราจะมอบเข้ากองทุนเพื่อพัฒนากีฬา จักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราช และผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่าสมัคร 250 บาท มอบ เสื้อคอกลม 1 ตัว 450 บาท มอบเสื้อจักรยาน 1 ตัว จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 จุดปล่อยตัวและเข้าเส้นชัยที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราช เส้นทางออกจากเซ็นทรัลจะเข้าถนนราชดำเนิน ผ่านตลาดแขก ตลาดหัวอิฐ เข้าแยกบ้านตาล เช็คอินที่สะพานคีรีวงศ์ จุดพักที่ขุนทะเล เข้าอำเภอพระพรหม เข้าเส้นชัยที่เซ็นทรัล ระยะทาง 69 กิโลเมตร ขอเชิญนะครับ สมัครกันได้เลยนะครับ นักปั่นปิดรับสมัครในวันที่ 20 เมษายน 2567 นี้นะครับ
ก็ในนามของโรงพยาบาลธนบุรีทุ่งสงนะครับ เราก็มีความยินดีนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้สำหรับชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วครับ ตอนนี้ยอดเสื้อขาย 1,400 ตัวนะครับอย่าซื้อแค่เสื้อนะครับ มาร่วมกันกับเรามาเจอกันที่งานนะครับ 19 พฤษภาคมครับ ขอบคุณครับ ปั่นเพื่อน้องท่องคีรีวง Season2